ราศีตุลนะครับ สัปดาห์นี้การงานมีความคิดสร้างสรรค์สูงนะครับ แต่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นคนนะครับที่กำลังตอกเหรียญอยู่นะครับ หมายความว่านอกเหนือจากมีความคิดสร้างสรรค์สูงแล้วเนี่ยต้องลงมือทำด้วยนะครับ สุดท้ายงานก็จะออกมาดี และเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างครับ มาดูการเงินกันบ้างนะครับ การเงินเนี่ยบริหารเงินได้ค่อนข้างดี รายรับน่าพอใจกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับ ส่วนรายจ่ายเนี่ยต้องระวัง ใครเตือนอะไรไม่ค่อยฟัง สุดท้ายจะมารู้สึกเสียดายในภายหลังครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความรักนะครับ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยจะเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กับนกนะครับ อยู่แบบสบายๆนะครับ จึงตีความได้ว่าคนที่ไม่มีคู่นะครับ ค่อนข้างเย็นชา มีก็ดี แต่ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ สบายๆ โสดก็มีความสุขได้ครับ